สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ท่านอยู่กับผม gongza วันนี้กันในเกม Arena Breakout Infinite กันอีกแล้วครับ ตามที่คุณได้เห็นครับในส่วนของ patch ใหม่ล่าสุดในส่วนของตัว T7 นะครับไม่สามารถมองผ่าน scope ได้แล้ว คือมองแล้วเป็นสีดำเลยบอกเลยว่า โอ้โห ไม่ต้องเล็ง scope กันแล้วฮะทำให้ผมครับแต่งในส่วนของปืนแบบ Iron Sight นะครับเมื่อคุณจะเล่น T7 Iron Sight คือสิ่งที่ตอบโจทย์คุณครับ วันนี้นะครับเลยแต่งในส่วนของ 416 นะครับแบบ Iron Sight เลยไม่มี scope อะไรทั้งสิ้น ไปลองเล่นกันดูครับ มาดูกันว่ามันจะ work ไหมนะครับ ว่าจะลำบากขนาดไหนนะฮะสำหรับการเล่น T7 ในครั้งนี้ครับอ่ะก่อนจะไปดูลืมกดไลค์ sub แชร์เปิดใจ gongza เลยครับผม ซึ่งสำหรับใครที่ยังไม่ได้ใส่โค้ด Redeem ของ Creator นะครับ สามารถเข้าไปที่หน้าเว็บครับ login แล้วก็ใส่โค้ดในส่วนของ gongza8888 ครับ เพื่อรับของรางวัลในเกมฟรีๆนะครับ อย่าลืมไปใส่กันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้นะฮะ และก่อนที่จะรับชมคลิปครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ ผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ เปิดให้บริการมากกว่า 3 ปี สะดวกปลอดภัยแน่นอนครับ และก่อนซื้ออย่าลืมใส่โค้ด TGBD2024 เพื่อรับส่วนลด 3% สูงสุดถึง 50 บาท ก่อนจะซื้ออย่าลืมใส่กันด้วยนะครับ และตอนนี้นะครับทาง Termcodegame นะครับรับเติมในส่วนของ Arena Breakout Infinite ด้วยนะครับ ใช้เพียงแค่ UID ครับก็สามารถเติมได้เลยครับ ถูกกว่าเติมเองถึง 10%เลยนะครับ รวมไปถึง Arena Breakout ในมือถือก็รับเติมเช่นกันครับ ไม่ว่าใครจะเล่น PC หรือมือถือก็สามารถไปจัดได้เลยที่ Termcodegame ครับ และนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับ ไม่ว่าจะเป็น ROV Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับ และฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้า ทักหาเพจ Termcodegame ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ อย่าลืมใช้บริการกันนะครับ จริงๆเล่นด่านฟาร์มก็ถือว่าเราได้เปรียบนะ <laughs> เพราะมี thermal
ใช่อันนี้แหละได้เปรียบสุดแหละแต่พี่อาจจะได้เจอ thermal คนอื่นอีกเหมือนกัน
แล้ว thermal คือ แต่ไม่เป็นไร มันก็ไม่มี scope ไกลแหละเชื่อกูเถอะ <laughs>
อืม
มันก็คงแบบ
ก็คงจะอย่างนั้น
คงสไตล์เดียวกัน มาดูว่า T7 นี่ยังเล่นได้อยู่ไหม หรือว่าอย่าเล่นเลย
อืม
คือจริง
อาจจะเป็นคำว่าโยนทิ้งไปเลยดีกว่า
ๆมันออกไปทางแบบว่า เอามาแบบเอามาเช็ค info อ่ะ ไม่ได้เอามาแบบยิงคนเดียวแล้วอ่ะ
อืมใช่
มันออกไปทางแบบนั้นมากกว่าแล้ว
相信不是说这个马斯克暴力强迫
มีคนมาด้วยมาแล้วเสียงมาแล้ว
家里地那么低啊？
อ่าฮ่ามาละคราวนี้แหละ
ประเทศไหนล่ะที่นี่
จีนเลยมาใหญ่แล้วเมื่อกี้ PGB จะบาดา มา Storm coming เรา โอ้โห เกิดจุดดีซะด้วย
โอ้ยเข้าเลย
เข้าโมเตลเลย
เข้าโมเทลเลย
โอ้โอ้ยโอ้ย
โอ้
เสียงฝนดังกว่าเสียงมึงอีกเพื่อน
คืออะไรวะ
มันบอกว่ากูไปโมเตลละ
ปีนไปก่อนเลยแล้วกัน
มันหันมามองเลยเหรอเฮ้ย
这上没有
มันบอกว่าเฮ้ยเพื่อนเราเอา thermal มาด้วยวะเพื่อน มันเอาจริงเหรอวะ <laughs> ไปเลยเพื่อน โอ้โอ้ วิ่งเข้าเพื่อนวิ่งเข้า เราต้องใส่ <laughs> ฉันต้องใส่อันนี้เล่นจริงๆใช่ไหมเนี่ย โอเคกำแพงหนูเหรอ ใส่สุนรอใส่สุนรอ ไม่เห็นใครนะไกลๆเล่นนี่หน้าจะเอาหน้าจุ่มอะมองไม่เห็น <laughs> แม่ง
มองยากเกมเนี้ย
มองยากจัด แต่เรามองไกลอะเรามองไกลเรามองไกล แต่เราเปิด โอ้ ปิดก่อน เพื่อนเราโดนเพื่อนเราโดน เพื่อนลงล่างไปแล้วเพื่อนลงล่างไปแล้ว ยิงบอทยิงบอทยิงบอทอยู่ตู้เกมเหรอ
ใช่ใช่ฝั่งซ้ายเลย
เพื่อนเราอ้อมไปยิงแล้ว
อืม
จะตายจะตายจะตาย
เออโอ้ย
มีมองอยู่
ตกแล้วฝั่งนี้มีอยู่
โอ๊ยกูตาย <laughs> มันเป็นตะโขบนี้มันยิงไม่ได้ยิงโคตรยากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
<laughs> โคตรเหนื่อยอ่ะยิงยากจัดอ่ะ
มันไม่ใช่ของมึงเหรอ เพื่อนเก็บไป
Use my thermal bro ไอ้กดผิดอัน Use my thermal kill him <laughs> ใช้โคตรยากเลยอ่ะแม่งแบบมันใส่ตะโขบไม่ได้อ่ะเล็งแล้วเล็งระยะไกลๆอ่ะยิงไม่ได้เลยอ่ะเมื่อกี้ โอ้มันยิงไม่ได้เลยอ่ะ นี่เพื่อนเรา
เพื่อนหยิบไปแล้วเหรอ
กด thermal แล้วผมไม่ต้องห่วงเพื่อนในตัวกูไม่มีอะไรเลยเพื่อน <laughs> ถ้าเพื่อนเก็บไปให้ก็ใช้อ่ะเพื่อนบอกนี่เช็คกระสุนด้วยเอาละ ดูเพื่อนเล่นดีกว่า <laughs> เล่นโคตรยากเลยปืนมัน คือมันต้องใส่ scope อย่างน้อยแบบคูณหนึ่งก็ยังแบบยังได้ยิงไงเข้าใจปะ
คุณหนึ่งก็ดำพี่
ไม่หมายถึงไงอย่างน้อยมันก็ยังได้ยิงไงแต่นี่คือแบบ iron sight อ่ะ มาดูกันว่าเพื่อนเราจะเล่นยังไงอันนี้เป็นการส่งต่อ thermal ให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับมาดูกันว่าเพื่อนจะเล่นยังไงเฮ้ยเพื่อนอาจจะแบ
เยอะนะ
บใจดีแบบวิ่งออกเลยไง เพื่อนบอกเล็งสู้แล้วเพื่อนก็บอกว่าทำไมมันไม่ใส่ scope มาวะนี่เพื่อนลองแล้วเพื่อนลองเฮ้ยมันดำว่ะเพื่อนอ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว <laughs> เพื่อนอยู่ข้างบนเนื้อเช็คกระสุนใหญ่เลยเพื่อนเราใช้ M995 เพื่อนกระสุน5
那我那个啥了，
เพื่อนบอกว่ามาใช้995ว่ะเพื่อน นี่เพื่อนมายืนตรง201แล้วฮะ เพื่อนบอกเพื่อนเล็งเพื่อนเห็นอยู่กำแพงมี แล้วเพื่อนเอา scope มืดมืดมืดมันมืดกำแพงกลางกำแพงปากกลางกำแพงปากกลางเพื่อนบอกกูปิด night ละกูไม่ไหวละ แล้วเพื่อนจะ <laughs> เพื่อนบอกกูเปิด night ดีกว่า <laughs> คือมาเห็นคนอะ
ลังเลลังเล
บอทเพื่อนยิงนี่ไงล่ะยืนนิ่งๆน่าจะบอท กดไป2นัดนะฮะ นี่ไงล่ะส่งต่อให้เพื่อนครับส่งต่อให้เพื่อน
ต่อเขาเอา 995ไปยิง
เพื่อนเราโดดเพื่อนโดดเพื่อนโดดนี่เพื่อนโดดเพื่อนโดดมาแล้วเพื่อนเราวิ่งแล้วเพื่อนเราวิ่งแล้วมาฮะ เพื่อนเราวิ่งใส่ จะบอกนะเพื่อนจะวิ่งเข้าซ้ายเฮ้ยเหมือนเพื่อนจะเห็นซ้าย
ตายไปแล้ว
ขาวๆ นั่นคนหรือเปล่า เพื่อนบอกเหนื่อยแป๊บนึงแป๊บนึงเหนื่อยเหนื่อย ตัวนั้นตายยังเอ้ยนั่นไงคนหรือว่าเฮ้ยคนเพื่อนเรากดค้างไปตัดสวยแตกครับผม ข้าศึกร่วงหนึ่ง เนี่ยทำไมผมไม่ได้ยิงอย่างนี้บ้างวะ เมื่ <laughs> อกี้แม่งยิงโคตรลำบาก นี่เฮ้ยมีข้างบนมีข้างบนมีข้างบนมี
คนไหนพี่ฝั่งนู้นเหรอ
กำแพง อยู่ตรงกำแพงอยู่ตรงกำแพงกำแพงสุดเลย มีตัวหนึ่งไม่รู้คนหรือบอทโอ้ยคนน่าจะคน ข้างบนบนซ้ายนั่นแหละเออเพื่อนเรายิงอยู่นี่เพื่อนเรากดค้างไปเอาตัด reload อีก อย่า มีตัวหนึ่งเพื่อนเรามองเห็นเพื่อนเรามองเห็นเพื่อนเราโยนไปแล้วระเบิดหนึ่งลูก โยนไปหนึ่งลูก ตรงที่เพื่อนโยนระเบิดไปอะตรงขอบกำแพงเลยตรงขอบกำแพงเลย เพื่อนกินเพจแล้วเพื่อนกินเพจแล้ว แล้วน้องดนเราอยู่ไหนฮะน้องดน โอ้โหแถวนั้นแหละแถวนั้นแหละ ไม่ต้องดู thermal ดู thermal เพื่อนเห็นนอนอยู่ ตายปะวะตายแล้ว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 ตัวนี้ก็ตายแล้ว
น่าจะหมดที่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
今天跳吗？
โอ้โหใส่หน้ากากด้วยนะ
冰冰头多少？
เออนั่งนิ่งเหงาต้าบอกว่าน่าจะยังมีอีกตัวนะ ที่มาเห็นด้านขวาเพื่อนกำลังวิ่งอยู่อ่าฮ่า <laughs> อันนี้ศพหนึ่ง โอ้ปืนอะไรอ่ะ
เพื่อนไม่รู้เลยอ่ะแต่ว่าของน่าจะอืม
นี่อีกศพหนึ่งโอ้ยมันนอนอยู่มันนอนอยู่ตรงเพื่อนมันนอนอยู่มันนอนอยู่เลยนอนอยู่กับพื้นเลยนั่นแหละ เออ <laughs> เมื่อกี้พี่เห็นขาวๆด้วยนะเว้ยแต่แม่งเพื่อนแม่งแบบไม่สนใจอ่ะ
fuck
น่าจะคิดว่าศพ เพื่อนบอกกูแตกแล้วครับ <laughs> เออหนูเยอะไม่แต่เมื่อกี้เพื่อนเห็นนะเว้ยแต่เพื่อนไม่ใช้ โอ้โหแล้วทำไมฮะทำไมเองใส่ thermal แล้วทำไมมันมีเหมือนเป็นน้ำขาวๆติดจออยู่วะ
กดน้ำฝน
มันเป็นเอ้าแล้วมันจะมีฝนได้ไงอ่ะมัน thermal มันมีกระจก <laughs> อ๋อใส่นี้อยู่อ๋อโอเคโอเคก็ตกใจเอ้ยตกใจหมดเลยใส่ thermal ทำไมมันมีแบบเป็นน้ำไหลๆอยู่วะเออดูสีน้ำดิเมื่อกี้ <laughs> งอ มืดตื้อ เรียกว่า nerf แล้ว nerf อีก nerf ทุกอย่างไปหมดเลยเกมนี้
ไออยู่ในควันนี้รู้สึกว่าโดนเนิร์ฟมาปะ
ใช่โดน nerf ไปแล้วรอบนึง nerf อีกสุดยอดเกมดี <laughs> กูโดน MP5 ยิงหัวตาย
ไอตัวนั้นเหรอมั้งที่ผมได้ยินตอนแรกอะ
โหแล้วพี่กดมันแบบ
ผมได้ยิน
พี่เอา M995 ยิงก่อสี่ ยิงไปยิงโดนไป9นัดเหรอ กูถามจริงไม่ตายเหรอ
เปลี่ยนปืนไหมตานี้พี่ก้อง
เฮ้ยพี่ยังเชื่อมั่นเราอาจจะยังแบบเมื่อกี้อาจจะยังไม่ชิน
หรือต่อบอกเลย โอ้โห
<laughs> พี่ยังไม่ชิน
เมื่อกี้ยังไม่ชิน
เอ อยังไม่ชินยังไม่ชินเราอาจจะแบบ
โอเค
ยังไม่ชินเท่าไหร่เมื่อกี้ เหนื่อยนะเป็นการเล่นที่รู้สึกเหนื่อยมาก <laughs> แม่งคิดใส่สโคปแบบ กูเหนื่อยกูทำอะไรไม่ได้ เอ้ยรอบนี้เจออีกแล้ววะ รอบนี้เรา เจอ ดูจากชื่อแล้วน่าจะเป็นคนรัสเซีย เพราะตัว R มันกลับหลังชื่อ R ตัว R กลับหลัง R มันเหมือนสอง
เดี๋ยวเราหลุด
R สองกระจกอะ แบบเห็นแล้วแบบเอ๊ะเล่นเกมอะไรอยู่เนี่ย แล้วเกิด ตรงไหนเนี่ยโอเค
อยู่ โอเคครับจังหวะนี้
เพื่อนพูดแล้ววะ
งานมาติดอยู่เราไม่ได้พูด
อ๋อเหรอ
เออน่าเปิดผมฟังไว้
เพื่อนเราวิ่งเข้าด้วยไป
นี่คนรัสเซีย ลุกอยู่นะ
ข้างบนมีหัวบอทอยู่ตัวหนึ่ง เราไปเปิดไอ้นี่แล้ว
ไม่ทัน
เดี๋ยว
ไปไม่ทันแล้ว เดรุสกี้นะ
ดูสกี้ฮะคนรัสเซียแน่นอน มาเห็นแล้วขาวๆเลยไม่เห็นแล้วขาวๆเลย
อุ๊ย
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ลงไปเลย ล่า
I don't see anymore I have a thermal bro ตื่นตื่นตื่นบอกเลยว่าไม่ต้องกลัวงูเพราะว่าผมเนี่ยสามารถมองเห็นงูได้นะฮะ แล้วนี่อะไรอะไรกล่องๆอยู่ในนี้เนี่ยโอ้พิมพ์ดีดโอ้โหอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
พิมพ์ดีด อยู่
แปลว่าปรับจริงแปลว่าปรับจริง
พิมพ์ดีดอยู่ในกระเป๋าโอเค ไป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 
สวยสวยแปลว่าปรับแล้ว
มองให้มองให้บอกเลย ผมมองให้แบบขาวจั๊ว ใครมาบอกเลย ขาวจั๊วนะ น่าเฮ้ยมีรูปปั้น drop อยู่น่ะรูปปั้นขาว เฮ้ยหรือมันเป็นรูปปั้นทองเปล่ารูปปั้นแดงเปล่าวะ
ใช่เหรอ ไหนวะพี่
เฮ้ยต้องวิ่งไปดูต้องวิ่งไปดูละอย่างเงี้ยต้องวิ่งไปดูละ
เออเช็คเช็ค
อยู่สุสานอยู่สุสาน
ตอบเจตอบไหนแล้วเปล่า
อยู่สุสานอยู่สุสาน ถ้าผมวิ่งมา
โคตรขาวพี่ก้องขาวจั๊วเลยพี่
อะไรขาววะ
ขาวจั๊ว
เก็บหมดอะเก็บหมดอะเก็บไว้ก่อนโอ้โหหนักเลยหนักเลยกูโยนเลยกูโยนเลย <laughs> เอ้ยตรงบอท
อาจจะเข้าเงียบ
เฮ้ยบ้านเขียวมีบ้านเขียวมี บ้านเขียวสองชั้นฝั่งนู้นมีตัวนึง
ขอร้อง
เห็นมันเห็นไงมันเห็นเข้าใจป่ะเห็นแต่ทำอะไรไม่ได้อะได้แค่บอกอินโฟอะ โอ้ย เสียงฟ้ามันร้องหยาดฝนหล่นไปไม่เห็นใคร ไอ้ข้างหน้ามีอยู่ตัวหนึ่งทาง50บนนั้นมีศพอยู่ตัวหนึ่ง บนบ้านสองชั้น
รับทราบ
เห็นขาวๆเป็นอินโฟแล้วตอนนี้ <laughs> ยิงไม่ได้แล้ว ไม่เสียข้างหน้าเสียคนปะ
โอ้ให้ผมหน่อย
นั่นไงนั่นไงนั่นไงอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่นี้อยู่ตรงนี้อยู่นี้
ไหน
ไม่ตาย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 ตายปะ
ชิบหายแล้ว
ไม่ตาย
ผมต้องเข้าบ้านเขียวก่อนแล้วพี่ก้อง
เน็ตอยู่หลังกำแพงอยู่หลังกำแพงอยู่หลังกำแพง โอ้
แท่งไหน
นั่นน่ะนั่นน่ะที่มันยิงมา เฮ้ยบ้านเขียวมีบ้านเขียวมีตัวหนึ่งลงมา โอ้มันเห็นกูเดี๋ยวนึงเอาปาควันก่อน เรามีควันได้ใช้อยู่
มันเก็บครับพี่
เออ โอเคแต่ตรงเนี้ยตรงกำแพงตรงกำแพงนี่มีตรงกำแพงนี่มี
มีคนมาละคนมาละ คนมาละ ตายหนึ่ง
สวย
มีตัว มีชิดกำแพงบ้านเลย
reload มา ตัวนู้นตายแล้วเหรอตัวไกลตายแล้วเหรอ เห็นแล้ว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 
You kill or нет?
สองตัวเหรอ
ตายหนึ่งตายหนึ่งพี่ก้อง ตายสองตายสอง
สวยสวย มีอีกวะมีอีกวะ
ไม่มีแล้วมั้งข้างล่างผมเนี่ยบอด
พี่ยิงตายไปตัวหนึ่งไกลๆไม่รู้ก็ตายหรือเปล่าไม่รู้แม่งยิงยากเหลือเกิน
ตายไปสองแล้วเอ้ยตายไปสามผมฆ่าไปสามตัวพี่
สวย
อุ๊ย
สวย
ใครยิง โอ้โห
เอ๊
ไอ้หมด
เออตื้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 อ แม่งยิงโคตรยากเลยแบบกูทำอะไรไม่ได้เลยอะเริ่มไซส์ระยะนี้ทำอะไรไม่ได้เลยอะ
พี่ก้องขึ้นบ้านชั้นสองเลยเป็นโชว์ให้ผมหน่อย
ได้กำลังขึ้นกำลังขึ้น ตื้อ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 มองอยู่มองอยู่ เห็นแต่เพื่อนเราไกลๆ
น่าจะตาย
มีบอทหนึ่งตัวตรงนู้น ฝั่งนี้ไม่มีใครละฝั่งนี้ไม่มีใครละมีแต่ศพหนึ่งหนึ่งสองเห็นสองศพ แล้วก็ศพข้างล่างใกล้ๆตัวหนึ่งเป็นสามศพ ไอ้ตัวขวาสุดไปไหนแล้ววะ หรือว่า
นี่ไงต้องไปกำแพงเนี่ยยิงไปสี่เนี่ย
อ๋อโอเคโอเคสวยสวยสวย
หมดเฉย
สวยไง info พี่ไง พี่มีหน้าที่แค่นี้เข้าใจปะ <laughs> ตอนนี้ T7 มีหน้าที่แค่นี้แล้ว <laughs> กูยิงไม่ได้เลย
ปกติต้องแบบ
คือเมื่อกี้
เทอร์มอลวิ่งอย่างเงี้ย
ถ้าพี่มี scope อะไอตัวเมื่อกี้กูยิงหัวแล้วนะกูเล็งแบบป๊อแต่กูแบบ iron sight ไงยิงไปแปะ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  ทำได้แค่นั้นแหละ
ปาดเลย
<laughs> ของดีAK74N <laughs>
นี่หมดเกมแล้ว
แต่กูยิงไม่ได้ไง <laughs> thermal ยิงไม่ได้เลย เฮ้ยกล่องนี้ไม่มีของ เป็นไปได้เหรอ
อ๋อ
ไอ้กล่
อ๋อ
องใหญ่อ่ะกล่องอันนี้ใหญ่อ่ะไม่มีของ เปิดมาแบบไม่มีของเลยอ่ะโอ้โห สุดยอด
เอ๊ะ
อ่ะอย่างน้อยได้ไอ้นี่มาก็ยังดี
ได้อะไรฮะ
พิมพ์ดิด นี่ยิงบอทไปตายไป3ตัว ได้คืนมา200,000ก็น่าจะค่ากระสุนพอดีเลย995กูหมดไปแม็กหนึ่ง <laughs>
เอา scope ไกลไปอะเห็นปุ๊บก็ถอด thermal ออกยิง
มันจะต้องใส่ scope ไหมปุ๊บ ใส่ได้เลย ใส่แต่ตัวถอด
ใช่ scope
มาโอ้โหอย่างนี้เข้าโมเตลเลยมีคนยิงกันอยู่
สองศูนย์
ฝึก ผมใส่ thermal มาฝึกครับฝึกยิง bot นะฮะ <laughs> โอ้โหแม็ก RPK
กำลัง มาแล้ว เฮ้ย แล้วกุญแจร้านหนึ่งออก
จริงปะเนี่ยโอ้โหดวงดีจัด
<chuckles> <chuckles> เอ้ยปรับจริงปรับจริงไว้เดฟ จุดเลย
อะไรกำลังบ่นอยู่
รับเลย
เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนโดนศัตรูวิ่งตามมาเมื่อกี้
เออเพื่อนมันโดนยิงพี่
เพื่อนเราโดนอยู่เพื่อนเราตาย เต็มเลยเต็มเลยข้างหน้าเต็มเลยข้างหน้าเต็มเลย
ก็ ซ้ายก็มี
ไกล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 มี
พี่ก้องเล่นข้างนอกไม่ได้
มองอยู่ตายตาย
ตายหนึ่ง
สวย ด้านขวาพี่เหมือนจะมี
ต้องหลังเข้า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 ใต้ดินมา หลังโดนหลังโดน
โอเคโอเคโอเค
ตาย
ได้ปะสวย
ตาย ไม่เฟี้ยวอย่าเลี้ยวมาปาดพี่ไอ้น้องขอร้อง
ข้างนอกมีอีกตัวหนึ่ง
ใช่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  ไอ้หลังรถเดี๋ยวผมมาให้ อยู่ประมาณตรงเนี้ยพี่
ใช่ใช่ใช่เมื่อกี้เห็นอยู่ตรงนั้นแหละ
ไม่ตายได้ไงวะ
มันมีป่าหนูยิงมาพี่เลยไม่วิ่งออกไป
มีเสียงพุ่มข้างนอกเหมือนมีคนอยู่ตรงนี้แล้ว
อ่าฮะ ตายตายปะวะ
เดี๋ยว
เออตายตาย
ตายตายตายลองตาย ตรงไหนพี่ลอง
ข้างล่างเข้าทางเข้าห้องครัว ห้อง AK อีกแล้ว ชีวิตนี้ผมยิงได้แต่ AK ครับ เน็ต
เนี่ยผม ไม่ขยับพี่ไม่ขยับ
หน้าเดินมาตรงหน้าพี่ ตาย
เมอร์ตี้ทางนั้นอ่ะ easy game
หมดแล้ว เก็บของเก็บของโอ้โหเห็นของแล้วแบบโอเค นี่เขาใช้กระสุนอะไร
อ่ะ วีดี
กระสุนเอ้ยกระสุนสี่ได้อยู่
เฮ้ย
โอ้โห กระสุนสี่อยู่ในแม็ก60อ๋อโอเค ผสมด้วยมีผสมกระสุน3มาด้วย
หนึ่ง
ศพอย่างเยอะ
ศพเพื่อนด้วยนะหนึ่ง
ศพเพื่อนนะ เฮ้ยมีคนโดดมามีคนโดดมามีคนโดดมาตรงทางรถไอ้นี่คอนเทนเนอร์แดง50 55มีคนโดดลงมา
ห้าโดดลงมาด้วย
ตรงนี้ตรงนี้นี่ตรงนี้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 
เอากลับไปเล่นข้างใน
ถ้าพี่อ้อมขวาได้อยู่ถ้าพี่เล่นอ่ะ
อ้อมไหนอ้อมไปเนี่ยเหรอ
อ้อมมาอย่างเงี้ยได้อยู่ เห็นขาวๆอยู่ ไม่รู้คนหรือบอทวะ ยิงก่อน
ยิงก่อน
ข้างบน
ยิง
ป้อมปืนมีคนป้อมปืนมีคน มีบอทอยู่ในห้องนะนี่พยายามมองอยู่
ทางขวาก็บอท
ไม่รู้คนหรือบอทนะ บอทอยู่ในบ้านสองชั้นด้วย นี่ไงตาย โอเค
หนู ไอ้หนูตี
<laughs> มันจะมีอะไรวะตัวนี้ โอ้ ก็ได้อยู่
อย่างวะ
ถือว่ายังดียังมีอะไรให้บ้าง โอ้ โอเค เฮ้ยมันมองเห็นของมันเห็นเอ้ยมีคนเข้าไปนอนใน safe เหรอวะ อ๋อมีศพคนอยู่ตรง safe ด้วย <laughs> ของพี่มัน น่าจะตัวนี้มั้ง HS ปาควันไว้ก่อนแล้วกันดูแป๊บ
ชื่ออะไร
อู้ตัวนี้ลูกซองกับ AK ตัวนี้มั้ง
เฮ้ยชิบหายแล้ว มีคนมารุดไปพี่ก้อง
น่า จะตัวนี้แหละ
เหรอ
ใช่ตัวนี้มี AK ด้วยเมื่อกี้
ปืนติดกล่องสองอันปะ
มี AK ก็ลูกกล่อง2อันเลยอ่ะโอ้มีแต่ขยะ LCD ถ่าน เฮ้ยมีก่อ5ก่อเวท5ได้อยู่โอเคถอดได้ที่ถอดได้ละ โอ้โหตัวแดงเลยอ่ะเพราะ71โลไงโยนระเบิดทิ้ง2ลูกก็ได้แล้วเนี่ยเรียบร้อย อย่างน้อยก็ได้ยิงนะ <laughs> ก็คือแบบเป็นไม่มีประโยชน์ในระยะไกลอ่ะ thermal คือไม่มีประโยชน์อ่ะได้แค่มองอ่ะอย่างน้อยก็ยังมี info แบบเมื่อกี้เห็นปะล่ะ
นี่ไงจ่ายได้มา
ใส่ได้ปะ
ได้ได้ได้
โอเคกำลังไป ซูดเข้าไป กำลังไปกำลังไป จ่ายแล้วปะ โอเค50 วิ
เหลือรอปะทะอย่างเดียว
เฮ้ยก็พอได้อยู่รอบนี้ <laughs> วอร์มมันต้องมีการวอร์มกันบ้าง ว้าว 970,000 ยิงคนตายไป3เรายิงใครบ้างเอ็ด
นี่แหละบวก95
Elite Master นี่ตัวสุดท้าย อันนี้ ลูกซองไอตัวที่เดินเข้ามาโดนหัวนัดเดียวเลย อันนี้
กอลิก5กับหมวกมิกกี้เมาส์คือไอตัวนั้นรูทไป กระเป๋า926ด้วยไอ้เหี้ย มันกู้ไวจังวะผมไม่ทันได้อันนี้เลยนะ
ตัวไหนวะ หมวกมิกกี้เมาส์
พี่ต้องได้อันนี้ป่ะหมวก5กับมิกกี้เมาส์ป่ะ
ใช่ได้เกาะ5มิกกับหมวกมิกกี้เมาส์มา
เออนั่นแหละมันกู้ของกัน
รีบเก็บจัด
เนี่ย เก็บไปที่บ้าน
สวย